มีหลัก ธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ เป็นเรื่องของทิฏฐิ นะทิฏฐิถ้ามีการ นะในการหลงไปในทิฏฐิที่เป็นมิจฉาเนี่ย มันจะเกิดปัญหาตามมา มากมาย ไม่สามารถจะเข้าสู่ ธรรมอันถูกต้อง ธรรมอันแท้จริงได้เนี่ย นะ คือบุคคลใดก็ตามเนี่ย นะ เมื่อมีทิฏฐิว่า นะจิตนี้เกิดแล้วไม่ดับ นะจิตนี้เกิดแล้วไม่ดับ นั่น มิจฉาทิฏฐิ นะได้ปรากฏแก่บุคคลนั้นแล้ว นะเพราะว่าอะไร นะเพราะว่า ธรรมชาติของจิตนี้ นะเกิดแล้วต้องดับ นะ เพราะความเห็นผิดนะอย่างนี้ นะจะไม่สามารถ นะ ที่จะเข้าไปรู้แจ้งในสิ่งที่เรียกว่า ไตรลักษณ์ นะคือความเป็นอนิจจัง ความเป็นทุกขังความเป็นอนัตตาได้ นะนั่นคือ ผลจากการที่มีมิจฉาทิฏฐิ นะว่าจิตนี้เกิดแล้วไม่ดับ นะ คือเรื่องอย่างนี้นะได้ปรากฏมาแล้วในครั้งพุทธกาล นะพระศาสดาทรงตำหนิภิกษุ ที่ชื่อว่าสาติเกวัตบุตรว่ามีทิฏฐิลามก นะพระองค์ตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษนะเพราะว่า สาติเกวัตบุตร นะก็มีทิฏฐิลามกว่าจิตนี้ เกิดแล้วไม่ดับ นะ เพราะธรรมชาติของจิต เกิดเดี๋ยวนี้ ดับเดี๋ยวนี้ และดับเดี๋ยวนี้ก็เกิดเดี๋ยวนี้เหมือนกันนั้นจิตก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะไปตามธรรมชาติของเขา ใช่ไหม นั้นบุคคลใดก็ตามรู้แจ้งอย่างนี้นะบุคคลนั้นกำลังเข้าสู่สัมมตนิยาม นะคือนิยาม นะแห่งความ นะถูกต้อง นะ นิยามแห่งความถูกต้อง นะจะนำไปสู่ นะการ รู้แจ้งเห็นจริงในหลักของธรรมชาติอันแท้จริงว่าธรรมชาติใดก็ตามเนี่ยมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ธรรมชาตินั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา นะนี่คือหลักของ ธรรมชาตินะหลักของ กฎนะที่เป็นกฎของธรรมชาตินะกฎอิทัปปัจจยตาเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี นะเมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี นะเพราะฉะนั้น ทิฏฐิผิด นะที่ว่าจิตนี้เกิดแล้วไม่ดับนะมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า สัญญาวิปลาส นะสัญญาวิปลาสก็จะมีอยู่4อาการก็คือ นะ หมายรู้ว่า นะ สิ่งที่ไม่เที่ยง ว่าเที่ยงหมายรู้ว่าสิ่งที่เป็น ทุกข์ว่าเป็นสุข หมายรู้ว่าสิ่งที่บังคับไม่ได้ว่าบังคับได้แล้วก็หมายรู้ว่าสิ่งที่ไม่งามว่างาม นี่คือ สัญญาวิปลาสนะสัญญาวิปลาสก็จะไปสู่ สิ่งที่เรียกว่า จิตวิปลาส แล้วจะไปสู่สิ่งที่เรียกว่าทิฏฐิวิปลาสทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เกิดมาจากความเห็นผิดตัวเดียวก็คือเห็นว่า ธรรมทั้งหลายเกิดแล้ว ธรรมทั้งหลายไม่ดับ นี่คือผิดจากกฎของธรรมชาตินะจึงเกิดความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะนี่คือความ สิ่งที่เป็นธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป นะและที่สำคัญเนี่ยให้กดติดตามด้วยครับ